เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Honda Civic นะครับผม คันนี้ปี สองพันสอง นะครับ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับผม เงินสดราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองกันได้ด้วยนะครับผม สนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับผม หาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆได้ขึ้นมานะครับ มาดูที่รายละเอียดตัวรถนะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสอง นะครับ เกียร์ Auto เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซีนะครับผม เบนซิน กระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ พวงมาลัย power กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผม พับได้ด้วยนะครับ พับไฟฟ้า เครื่องแน่นนะครับ ไม่เยิ้ม ไม่มีควันขาวนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม วิ่งไกลได้สบายครับผม เลี้ยวไม่ดังนะครับ ช่วงล่าง อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ ล้อแม็กขอบสิบห้า ยางสวยดอกเต็มนะครับผม ดูกันรอบๆก่อนนะครับ ภายในก็ยังสวยๆเดิมๆนะครับ เบาะเดิมๆโรงงานเลย สวยกิ๊บๆไปเลยนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ รถใช้งานได้ทางไกลได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่ศรีประวัติ ซอยวัดส้มเกลี้ยงนะครับผม คันนี้นะครับ นี่ครับผม คันนี้รถประมูลมานะครับผม เล่มเอกสารครบถ้วนนะครับ แต่ต้องรอชุดโอน สองสัปดาห์นะครับผม นับจากวันรับรถนะครับ ภาษีขาดหนึ่งปีนะครับผม ต้องต่อนะครับ ช่วงล่างเวลาเลี้ยวสุดก็มีดังเล็กน้อยนะครับผม เจ้าของรับผิดชอบการโอนนะครับ รถนะครับผม รับผิดชอบการโอนนะครับ ราคาก็เบาๆครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับรถสภาพกิ๊บๆเลยนะครับ เรื่องการโอนเรื่องเอกสารไม่มีปัญหาผม รถประมูลนะผม ถ้ามีปัญหาประมูลมาไม่ได้แน่นอนนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆไม่มีชนหนักนะครับผม นี่นะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับผม โฟมจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน